สบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนป้าลุงพบปอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับส่องน้องเดือน เปิดภาพบรรยากาศขึ้นมาป้าลุงเอ้ย พอกับทงไห้ทงหน้าคือเก่าป้าลุงเอ้ย พากันลงบุกดำหน้าแต่สาวๆกับน้องๆ ตอนนี้พอน้องเดือนกำลังไถกำลังขุดแจหน้าป้าลุงเอ้ย บุกแต่เช้าๆหาก็ได้หน้าสามไห้ ยังแต่แถวตะกร้านี่แหละปะลุงเอ้ยตะกร้ากะ สองสี่ตะกร้าหาตา กับยังบ่ทันดำนี่ก็สามสามไห้ มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นคือสิแล้วปะลุงเอ้ย มื้อนี้ก็บุกดำได้สามไห้เลย ไห้ที่สี่พอน้องเดือนกำลังสิคาดปะลุงเอ้ยก็ขุดแจหน้า แล้วไห้นะก็สิมาเอาไห้ตัวน้องใบยืนนะกำลังดูดน้ำใส่ บุกเป็นบุกปะลุงเอ้ย เมาให้มันแล้ว พาวแล้วพาวปักพรปะลุงเอ้ย เมื่อยจนเซ่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จังได้ก็สู้ปะลุงเอ้ยชีวิตยังบ่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป สู้ต่อไปปะลุงเอ้ย พ่อน้องเดือนก็สภาพก็จักสิบ่ไหวพู้นแหละปะลุงเอ้ยแต่ก็สู้ อยากให้หน้าแล้วแล้วแล้วก็ อยากพักอยากเศร้า โอ้ย เป็นอะไรเอ้ย เมื่อยแห้ง
สวัสดีพี่น้อง
ตา
มาจะไทยหน้าแล้ว
อาจจะคุดแล้วแล้วแจนี่
ยังมีแค่หนึ่ง
แจนะ
นี่ มีแค่นี้
พักซะก่อนก็ได้
เอาแต่มันบดเมื่อไหร่พี่น้องเลย
เมื่อยก็ต้องสู้ ท้อบ่ได้
ยังบ่ร้ายดอกพี่น้องเอ้ยหน้าเลยยังสีหาหายเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้องก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยน้องก็ไม่เห็ดซอยก็ได้เมื่อยแล้ว
น้องไว้หน้าแล้วแล้วขอกินหมูกระทะเด้อว่าซั่น ยังบ่ได้หับปากน้องปะลุงเอ้ย ค่าแรงน้องๆก็บ่ทันจ่าย
แถวนั้น ก็เนาะ
ฮะ
ตามมาแถวนี้แหละพี่น้องก็สิปะให้หนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็แถวนี้ก็สิปะ บ่ไหวพี่น้อง น้ำก็พ้นเจ้าตุกก็เบิดแถวนั้นก็
ใส่ดูดน้ำเอา
ดูดน้ำใส่นี่ ตะกร้านี่ขาดน้ำอีกสองตา
สิได้ดูดน้ำใส่
ตาเป็นตาที่สาม เป็นบ่ไทยบ่แรงนี่บ่ทันตาที่สาม
ให้นี่ อ้าวให้ท่าแม่ไปบอกอันเขาจะเอาควายมาผูกกินกา
ตากะ เพิ่งมาได้
เดี๋ยวนี้แหละ
ถูกกาตาใด
ตานี่แหละ
ตาตาใหญ่นะ
นี่ตานี่
เออ
พอหาอยากดำก็ลกออกนำบ่ไหวกะมันยังลายอยู่สิไปลกออกได้เลย
รถไถทับเลย
ไทยมันกะกะมันอันน่ะเฮ้ยหนา ให้เขาผูกกินไปนำ ให้เขาให้เขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าก็ลกบ่ได้ป้าลุงเอ้ยเพราะว่ากะมันลกยากเนาะพอต้องเดือน
กะเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้ามาลกเมื่อวานได้สิบกว่ามัดบ่ไหวดอกซุมเจ้าไปลกแนวใดกะจังพอให้พอหน้าว่าซั่น จักลกแนวใดแหละ บุกไปนี่แหละ
คันบ่ค่าด้านค่านี่คันบ่เป็นนั่นเป็นนี่คันอยู่ดีมีแฮงก็สิเซาสิแล้วแต่เฮิงแหละพี่น้องเอ้ยสิแล้วพร้อมหมู่พู้นแหละ
แม่น แม่น
เราก็ไปนี่นับตั้งแต่มื้อบ่ได้ดำนานี่ก็เป็นทิศพี่น้องเอ้ย
มีแต่แนว
เที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมานี่พี่น้อง เวลาไปดำคือหมู่ดำพร้อมหน้าพร้อมตากันกูมื้อกูเว้นก็ แล้วแต่เฮิงแหละปานนี้
แล้วแล้วบัดนี้ อันนี้
กะก็สิบ่เฒ่าปานนี้ฮะ
หลายสิ่งหลายอย่างคือป้าลุงเห็นนั่นแหละเนาะ แม่น้องเดือนก็บ่จักแนวสิว่าป้าลุงเอ้ยจั่งใดก็สู้ต่อไป
ใส่เสื้อแขนยาว ตื่นแต่ดึกหนาภายในล่างครับพี่น้องล่างเมื่อกี้นี่ ล่างที่ต้มออกน้ำ
ชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไป ดิ้นรนต่อไป สู้ต่อไป
เสื้อทางไหนก็
ค่าแรงน้องๆก็บ่ทันจ่ายว่าสิท่าจ่ายบัดเพิ่นกลับบ่ จักจะเอาในใช้จ่ายกันแล้วบัดนี้ น้องๆก็สิหลาบแล้วบัดนี้ <laughs> จั่งใดก็ต้องได้ให้ซุมเพิ่นป้าลุงเอ้ย บ่มีก็ต้องได้หามาให้เพิ่นเพราะว่า
แล้วขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเนาะ
ให้กำลังใจซุเพิ่นป้าลุงเอ้ยเดี๋ยวปีหน้าซุเพิ่นสิบ่มาช่วย จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะที่ส่งมาให้แม่น้องเดือนก็ขอบคุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเนาะคอมเมนต์แม่น้องเดือนก็ได้อ่านอยู่แต่ว่า บ่ได้ตอบป้าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็เมื่อยแฮงมาเมื่อวานนี่ก็ เซลงโลกาตอนแลง สี่ห้าคนลกได้กะร้อยกว่ามัด ขึ้นไปกินข้าวแล้วก็ เข้าบ่นอนโปงหัวลงก็หลับแม่น้องเดือนก็เมื่อยแฮงบ่ไหวป้าลุงเอ้ย แต่ว่ามื้อใดอะนะแม่น้องเดือนก็สิเข้าไปทยอยตอบเด้อป้าลุงเด้อคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็ได้ คอมเมนต์ใดตอบบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้ก็ลุกมาแต่ดึกๆแต่เช้ามาดำไร่ดำนาป้าลุงเอ้ยได้สามไร่ ตื่นมาค่ำมาก็เดี๋ยวเบิ่งหน้ากันกับผัวก็คือคนหายกันนี่ป้าลุงเอ้ยหน้าบูดไผบูดมัน ช่วงนี้ยิ้มบ่ค่อยออกป้าลุงเอ้ย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ เมื่อยป้าลุงเอ้ย ไผเข้ามาเบิ่งแม่น้องเดือนก็โอ้ย เบิ่งไปก็เครียดไป ช่วงนี้แม่น้องเดือน อารมณ์บ่ค่อยอันนั้นปานใดป้าลุงเอ้ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆถ้าแม่น้องเดือนบ่ไหวก็สิหยุดถ่ายคลิปไปจักช่วงเด้อป้าลุงเด้อก็อย่าเพิ่งอย่าฟ้าวลืมช่องน้องเดือน หมดบ่นะเฮ้ย
เดี๋ยวไฟ
มันดังไฟ
หลายห้างนะ
น้องๆขอกินหมูกระทะก็ยังบ่ได้หับปากป้าลุงเอ้ย ฟังเบิ่ง น้องๆก็เฮ็ดเวียกเมื่อยก็อีตนอยู่ป้าลุงเอ้ย แม่น้องเดือนก็จุกแฮงช่วงนี้ โอ้ เมื่อย เว้ามาแล้วท้อ ท้อปานใดก็ยังได้ก้มดำไร่ดำนาคือเก่าล่ะป้าลุงเอ้ยสู้คือเก่า ความคิดแม่น้องเดือนจนคิดไปหลายใหม่ป้าลุงเอ้ยจนคิดอยากป๊า อยากพออยากดำอยากอันเอาแต่ซ้ำดำแล้ว บ่คิดจั่งหนึ่งก็โอ้ เทื่อเขาบ่พออยู่พอกินก็ยากอีก จั่งใดก็สู้เพราะน้องเดือนน่ะลุกแต่เลิกๆป้าลุงเอ้ยกินข้าวแล้วก็บ่ได้พักผ่อน พาลงมาใส่ เจ็บหูเจ็บตาก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ไถบ่อนรถไถเขาบ่คุ้งป้าลุงเอ้ยก็ขุดแจเอา ลงสู่หน้าไร่หน้านา คิดใส่คนที่เขากลัวเราก็มีหลายป้าลุงเอ้ยเขาเจ้าผู้บ่ทันดำจักต้นก็มี เฮ็ดไปบ่ทันหล้าบ่ทันสวย เห็ดออกก็จนบ่ได้กินเห็ดนำหมู่เห็ดหอนออกก็ได้ แม่น้องเดือนไปนอนโรงพยาบาลสามคืนป้าลุงเอ้ย มา กางเกงตัวที่เคยใส่จนใส่บ่ได้ หลวม บ่ได้ไปชั่งเบิ่งน้ำหนักเจ้าว่าลงเป็นสี่ห้าโลพู้นบ่จัก นอนลงนอนอยู่โรงพยาบาลเนาะป้าลุงไผว่ามันม่วน บ่มีไผอยากนอนจักคน แต่บ่อนดำก่อนนั้นจนเขียวแล้วป้าลุงเอ้ย ขาดบ่ กะเบิดแล้วอยู่ตา กะ
นะ ยังประมาณรถเข็นหนึ่ง
อืม
นะ
แล้วไร่นี้เอาอีกไร่น้อยนะเจ้าว่าแล้วบ่จักมื้อนี้ มื้ออื่นอันคันบ่แล้วก็ยังน้อยนะมื้อฮื้อได้ซ้ำ น้องๆก็เมื่อยแรงนั่งกระจอดกระแจดอยู่ ผู้น่ะบ่อยู่บ่เซาอันเสียหน้าเสียหญ้าน้ำพี่หมอบ <coughs> พู้น เมื่อยก็เซาตินาง เสียหน้าเสียหญ้าน้ำพี่หมอบเด้อค่ะ เมื่อยก็พักผ่อนจักหน่อยพอลงดำนาเด้อค่ะ ดำผัดอันหน้าหญ้าน้ำพี่หมอบป้าลุงเอ้ย แต่ว่าแถวไร่เราบ่ได้ไถหูดนี่น้ำหลายเราก็บ่ได้ดำเอาดอกเอาแต่ไร่ตัวเราไถหูด คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุงกราบขอบคุณขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนตลอดมาเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าป้าลุงกับสบายดี